สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มาจ้า มื้อนี้สิเข้าสวนถั่ว บ่ได้ปลูกหลายจ้า ปลูกพอได้อยู่ได้กิน เอาเบิ่งดกคักดกแน่ ปลอดสารพิษด้วยค่ะ เบิ่งจ้า เพลี้ยจับเบิดแล้ว หน่วยถั่วก็ยาวยาวพี่น้อง สิให้เบิ่งเด้อ พุ้นล่ะ ยาวบักคัก ย้อยยำยางเลย พอตำแล้วก็มี นี่ ทำไมถึงดกอย่างนี้ ดกอีหลีค่ะ ดก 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 เบิ่งแหน่ ปลูกสี่ห้าคลองจ้า บ่ปลูกหลาย จักพันธุ์อีหยังดอก เพิ่นเอามาให้ปลูก หัวหน้าเกษตรเพิ่นว่าเอามาทดลองเบิ่ง แหน่ ถั่วออกช่วงนี้จะไม่มีราคา บ่ได้ขายจ้า ได้กิน ยาวมาก ทั้งยาวทั้งดก ดก ดก ดกอีหลีค่ะ ดก ถั่วไม่ปลูกเยอะ นี่คือสวนถั่ว ต่อไปจะพาไปดูสวนข้าวโพด อันนี้คือสวนข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวม่วงแต้ม เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว รสชาติมันจะแซ่บ หวานเหนียว งามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลูกขายอยู่จ้านี่ ฝักมันกะสิขาย ลำต้นกะสิเอาให้งัวเจ้าของจ้า มีงัวอยู่สองโต พอได้แยงนำเพิ่น นี่แหน่ เบิ่งข้าวโพดกะ บุ้ย สูงคัก ปุ๋ยที่เฮาใส่นี่ก็เป็นปุ๋ยอ้อยจ้า ปุ๋ยมาจากโรงงานอ้อย เฮาก็แบ่งไว้สอบสองสอบ เพื่อว่าจะมาใส่พืชผลของเฮา สะออนค่ะ บ่ฮู้ว่าราคาข้าวโพดตอนนี้อยู่จักบาท เดี๋ยวคลิปหน้าสาวไก่สิพาไปเบิ่งตัดอ้อยเด้อจ้า อ้อยกะเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ เอาซุอย่าง อย่างละเล็กละน้อย คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ